พร้อมยัง
ไม่นะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพี่น้องคนหนึ่ง คู่หนึ่งชื่อฮันเซลกับเกรเทล เห็นไหม นิชนรู้จักไหมฮันเซลคะ ไหนเกรเทล อ่า วันหนึ่งฮันเซลกับเกรเทลก็เดินไปจับมือแม่ไป แต่ฮันเซลกับเกรเทลชอบเจอของเล่นหรือเจออะไรที่ชอบ ฮันเซลกับเกรเทลก็เลยปล่อยมือแม่ ใช่ไหมคะ พอปล่อยมือแม่แล้ว ฮันเซลกับเกรเทลก็เลยหลงทาง หลงทางมา หลงทางมาเข้ามาในป่า โห พี่ฮันเซล นี่มันบ้านอะไรเนี่ย น่ากินจังเลย โอ้นี่มันบ้านขนมปังนี่ โอ้ยหิวมากเลยงั้นเรามากินกันดีกว่านะ แล้วชนลองชิมไหม แล้วชนมาลองชิมดูสิ อ้ำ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  เป็นยังไงบ้าง
หวาน
แล้วชนอะไรนะ
หวาน
หวาน ใช่ มันเป็นบ้านขนมปังงำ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  อุ๊ย เสียงใครอะ
อืม
ใครมากินบ้านของฉัน อุ๊ย เสียงใครครับ
ไม่ ไม่เปิดน่ะ
ใครมากินบ้านของฉันเนี่ย อุ้ย อ๋อ
ไม่
นี่มันเด็กสองคนนี่นะ ทำไมถึงมากินบ้านของฉันได้ พี่ฮันเซลนี่ใคร เออ คือเราหลงทางมาครับคุณยาย แล้วเราก็หิวมาก ผมขอโทษครับ <laughs> คราวนี้แหละ ข้าจะได้กินเด็กแล้
เอ๊ะกินอันนี้ปะ
ว เข้ามาเลย ยายยินดีต้อนรับ เสร็จแล้ว แม่มดก็เลยให้แฮนเซลกับเกรเทลเข้ามาอยู่ในบ้าน ให้แฮนเซลกินข้าวกินอิ่มหนำสำราญเลย โอ้โห แต่แล้วพอตกกลางคืน พอตกกลางคืนปุ๊บ แฮนเซลกับเกรเทลก็นอนหลับอยู่ <laughs> เจ้าต้องเป็นอาหารข้าละทีนี้ แม่มดก็จับพี่ฮันเซล เข้ามาอยู่ในกรงขัง ขังพี่ฮันเซลไว้ พอตื่นเช้ามาปุ๊บ พี่ฮันเซล พี่ฮันเซลอยู่ไหน ปล่อยพี่ฮันเซลเดี๋ยวนี้นะ <laughs> ข้าไม่ปล่อยหรอก เจ้าและต้องทำงานให้ข้า แล้วส่วนเจ้าเด็กนั่น จะต้องเป็นอาหารของข้า <laughs> โอ้ย ทำไงดีอะ นี่พี่เกรเทลก็เลยคิด และชนและชนช่วยเกรเทลหน่อยได้ไหม และชนช่วยเกรเทลหน่อยได้ไหม และชนช่วยเกรเทลหน่อยได้ไหม ได้ไหมคะ และชนช่วยเกรเทลหน่อยนะ ไม่มีใครช่วยเกรเทลเลยและชนมาช่วยหน่อยสิลูกมาช่วยหน่อยเร็วมาช่วยหน่อยหน่อยหน่อยมาช่วยหน่อย
จะได้จบ
ใช่ ช่วยยังไงนะพี่เกรเทลบอกว่างั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไป เอาพี่ฮันเซลออกมาแล้วเดี๋ยวละชนซ่อนพี่ฮันเซลกับเราไว้นะ แล้วก็ช่วยช่วยแอบแม่มดหน่อยได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ได้ ได้จบ
วันหนึ่งฮ่อ ข้าง่วงเหลือเกินขอข้านอนหลับหน่อย ในระหว่างที่แม่มดหลับแม่ชน มาช่วยพี่ฮันเซลกันไหม
ไม่ได้จบ
มาเร็วมาเร็ว หนีกันเถอะหนีกันเถอะแล้วชนช่วยด้วยนะแล้วชนช่วยด้วย เฮ้ย เด็กๆไปไหน เด็กๆของข้าไปไหนหมด บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ ฮันเซลกับเกรเทลอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหม
ดู
อยู่ไหมอยู่สิหลบไว้อยู่ไหมแม่มดถาม
ไม่รู้
อืม ไหนขอดูหน่อยเออ เอ้ยไม่มีจริงๆด้วย งั้นเดี๋ยวข้าเข้าบ้านก่อนเลยนะ จะรอคอยเด็กคนต่อไป ที่ชอบเล่นแล้วไม่จับมือแม่ แล้วหลงทางข้าจะคอยอยู่ที่บ้านหลังนี้แหละ
จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอแม่ จบแล้วเหรอ
นิทานเรื่องนี้สอนให้ดูว่า
เด็กต้องจับมือแม่
ใช่ครับ